สวัสดีค่ะอิงช่อง YouTube นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาชมต้นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะอิงมีเหมือนกันนะคะ เพิ่งได้มาปลูกค่ะมี ทางญาติธรรมนะคะ ให้มาช่วง เดือน ปีที่แล้วช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะ ประมาณช่วงที่ออกพรรษาแล้วนะคะ เพิ่นให้มาแล้วก็เลยเอามาปลูกค่ะ พอมาปลูกมันก็เป็นต้นมานะคะ เป็นต้นสวย ในช่วงนั้น ทีนี้ ตกหน้าแล้งนะคะเขาก็เกิดหน่อเกิดหัวนะคะ เหมือนกับหัวขมิ้นนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตอนที่ตกช่วงมีนาเมษานะคะอาอิงก็เลยเอาหัวมาขยายพันธุ์นะคะ ก็เลยได้เพิ่มขึ้นมา ก็ยังต้นเล็กอยู่นะคะ หรือว่ามันจะเป็นในที่สถานที่ร่มหรือเปล่านะคะ ยังไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาออกดอกนะคะ พอมาเห็นวันนี้ค่ะ ค่ะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ครั้งแรกค่ะได้เก็บไปกินรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็คิดว่าเขาจะมาเป็นดอกให้หลอกๆเล่นๆค่ะ พอเพิ่งมาเห็นวันนี้นะคะ ก็ไปวัด เข้าพรรษาเมื่อกี้นะคะ ก็เลยมาเห็นนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ดอก อร่อยมากนะคะ สมชื่อนะคะ สายเพชรน้ำผึ้ง กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ สมชื่อมากๆเลยจะหอมหวานนะคะ ดอกบานแล้วค่ะ เก็บไม่ทันนะคะ ต้นเขาใหญ่มากนะคะ คงจะชอบดินตรงนี้นะคะ ปกติแล้วตอนแรก ๆ ที่อาหญิงเอามาปลูกต้นอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ เนี่ย จะต้น ลำต้นจะสวยจะใหญ่อยู่ประมาณแค่นี้นะคะ ตอนแรกที่ทางญาติธรรมที่มาวัดด้วยกันนะคะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ ก็ทีนี้ ก็เนี่ยก็เลยเอามาขยายตรงนี้นะคะ ขยายถี่ไปหรือเปล่านะคะ ก็ขอคอมเมนต์นิดนึงกำลังดูอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยนะคะ ไม่เคยเข้าไปดูเลย ในการปลูกกระเจียวในเพื่อนในช่อง YouTube ต่างๆนะคะ ก็เพิ่งจะเข้าไปดูนี่แหละค่ะ พอเห็นดอกกระเจียวของเรา มันสวยออกดอกขึ้นมาก็เลยเพิ่งเข้าไปดูนะคะ อุ๊ยตายแล้วทองคำเอ้ย มาเบียดแม่ เนี่ย จะปลูกถี่ไปหรือเปล่าเนี่ย ยังเป็นหัวอยู่เลยนะคะเนี่ยยังมีหัวอยู่เลยติดค้างอยู่ ไอ้เอามาขยายนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูยังมีต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กยังมีอยู่ต้นใหญ่เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นหัวอย่างนี้เลยนะคะ นี่ยังมีหัวตกค้างยังมีแตกหน่ออยู่อีกเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็มีหัวอยู่บ้างนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ สงสัยมันจะดินสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยว เนี่ยวันนั้นเพื่อนให้มากับกระชายค่ะ เนี่ยอันแดงๆนั้นจะ ค่ะตรงแดงๆนั้นจะเป็นกระชายนะคะ หน่อเล็กๆเดี๋ยวต้องเอาไปขยายปลูก นะคะ เดี๋ยวจะมาเอาไปปลูกแล้วค่ะนี่ ค่ะวันนี้ก็จะมาเก็บกระเจียว หวานนะคะ แล้วก็ข้อมูลในการ กระเจียวของอาหญิงก็ยัง ไม่มีข้อมูลมากนะคะ แค่พามาชมว่าอาหญิงก็มีกระเจียวหวานเหมือนกันนะคะ จะขยายพันธุ์เรื่อยๆนะคะ ก็ ถ้าใครอยากได้ก็จะแบ่งให้นะคะ เนี่ยออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะมาเอาก่อน ดอกสวยมากแล้วก็ได้กินแล้วนะคะ เอาไปกินครั้งหนึ่งแล้ว จะไม่เฝื่อนนะคะ รสชาติจะไม่เฝื่อนอร่อยมากอิงเป็นคนที่ชอบกินผักจำพวกนี้ค่ะ พวกดอกกระเจียวพวกไอ้เนี่ย สวยมากค่ะ สวยจริงๆ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ ต้นสูงยาวมากนะคะ เนี่ยวันนั้นเอามาปลูกปนต้นพริกอยู่เหมือนกันค่ะนี่ใช่ไหมสวยคิดว่าเข้าไปดูแล้วนะคะ ในเรื่องกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี้ปลูก1 ปียังไม่ได้กินดอกนะคะ ต้องผ่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอามา แซมแซมแถวๆนี้ละค่ะ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะคะ ไว้เผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ มนเข้าไปก่อน จะดึงได้ไหมเนี่ย สวยมากนะคะ วางไว้ก่อนฝากไว้ก่อน โอ้ย หักเลยตรงนี้ สวยมากๆค่ะ ได้แค่นี้เอง เนี่ยนี่ดอกจุมๆอ่ะดึง ดึงดึงดึงไม่เป็น ตรงนี้ได้ยาวมากนะคะ อันนี้ได้ยาวจริงๆเลยค่ะ อันนี้หักนะคะ หักออก ดึงไม่เป็น ดึงแรงไปหน่อยค่ะ เนี่ยเพิ่งได้แค่นี้เองค่ะ หอมมาก จะอร่อยมากนะคะ เคยกินครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ครั้งรอบแรกคือได้รอบหนึ่งเห็นว่าเป็นนิดเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวันนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา โอ้ ได้เพิ่มมีดอกเล็กๆขึ้นมาอีก ช่อแล้วนะคะ เดี๋ยวก็นะมันแค่ป่าเล็กๆเองนะคะ เดี๋ยวก็จะขยายมาตรงพื้นที่นี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปหาต้นเล็กๆมาปลูกนะคะ โอ้ จะทำเป็นป่ากระเจียวดีกว่า เพราะว่าชอบกินกระเจียวมะเขือเปราะมันเยอะอยู่ ปากกระเจียว มะเขือ ค่ะมะเขือเปราะ มะเขือเปราะเยอะอยู่ เดี๋ยวก็เอาออกก่อน จะลองดูนะคะ จะติดหรือเปล่า อยากได้เยอะค่ะ วันนี้ก็ ค่ะ วันนี้หญิงก็จะลองดูนะคะ ว่า จะติดไหมนะคะ เพราะว่าอยากได้เยอะมากกว่าเดิม อันนี้ก็ ค่ะ อันนี้ก็คือจะลองปลูกดูนะคะ ลองขยายพันธุ์ดู ตรงนี้ก็มีหัวติดขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันเบียดกันเหลือเกินนะคะ อยากได้กระเจียวเพิ่มขึ้นนะคะ ปีหน้าจะได้มีกระเจียวหวานกินเยอะๆนะคะ จะปลูกลงตรงนี้นะคะ แถวนี้แหละ
จะได้ยอดใหญ่ จะได้ขายาวๆ เอาสัก
มาปลูกกันเลยค่ะ ก็เห็นบอกว่าขุดลึกนิดนึงนะคะ ประมาณ 15 เซน ก็จะได้กระเจียวที่ ช่อใหญ่นะคะ ช่อใหญ่ กดลง ค่ะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มาปลูกกระเจียวหวานกับอาอิ๋งนะคะ เพื่อจะได้กระเจียวเยอะๆ มีกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเยอะๆเลยนะคะ ตอนแรกมีตรงนั้นแค่นิดเดียวค่ะ ค่ะนี่ได้กินแล้วนะคะ กระเจียวหวานของอาอิ๋งอ่ะอร่อยมากนะคะ ปลูกปีที่แล้วนะคะ ทีนี้ก็อันนี้ก็มาขยายเพิ่มนะคะ วันนี้ก็วันที่25 หรือ26ลืมวันค่ะ วันนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมก็มาขยายเพื่อที่เขามีต้นกล้าเล็กๆค่ะ ขยายพันธุ์ไว้เยอะๆก่อนนะคะ จะได้มีกระเจียวไว้ปลูกปีหน้าเยอะๆค่ะปลูกปนต้นผักหวานป่านี่แหละค่ะ ขอยืมพื้นที่มืดค่ำแล้วนะคะ6 โมงแล้วค่ะ มาปลูกดอกกระเจียว <laughs> ค่ำหน่อยค่ะ วันนี้ค่ะได้แล้วนะคะ ปลูกต้นปนป่าพริกนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็ปลูกในช่วงเมื่อกี้ค่ะ มีนาเมษาอาอิ๋งเอามาปลูกนะคะ นี่ เอามาขยายเอาหัวนะคะ อันนี้เอาหัวมาขยายนะคะ เนี่ยเห็นเนี่ยตรงนี้ขยายช่วงมีนาเมษานะคะ ช่วงนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้นแรกค่ะ เนี่ยต้นใหญ่มากสวยมากค่ะ อันนี้ที่เอามาแรกๆเอามาปลูก เอามาปลูกไว้ตรงนี้ติดกันน่าดูเลยค่ะ เอามาปลูก เพราะว่าเอาแบบว่าเหมือนกับว่าเรามาปักชำไว้ก่อนนะคะ แต่ก็เป็นดอกออกมาให้กินแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะปลูกกระเจียวหวานกับอาอิ๋งนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่จ้า ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ